เป็นป่าอย่างเงี้ยค่ะเดิน เหมือนเข้าป่าหาเห็ดเลย แต่นี้คือ อันนี้เป็นหิน เป็นหินก้อนๆอุ้ย นี่คือบริเวณในปราสาทนะคะ แต่ว่าก็ รุ่นพระนารายณ์เนาะรุ่นหลุย14 Oui, je suis là. Je suis là. เดินขึ้นเขา Oui, je suis là. Je suis là. <laughs> Ne pas entendu. Suis là. Suis là. Je suis là. <laughs> Coucou.